ฮัลโหลครับสวัสดีครับผมสอสมเกียรตินะครับผมวันนี้ผมจะมาเช็คลูกไก่ให้ดูนะครับว่า ลูกไก่ที่ออกจากรังมานะครับวันนี้เพิ่งออกจากรังนะครับยังไม่แข็งแรงครับบางตัวก็ยังขาอ่อนอยู่เนี่ยยังเดินไม่แข็งแรง จะมาเช็คว่าตัวไหนจะเป็นตัวผู้นะครับตัวผู้ตัวเมียนะครับผมและจะดูว่าตัวไหนมีพิเศษกว่าเขานะครับซึ่งที่เราจะรู้ว่าโตไปนี่อนาคตเขาดีแน่นอนนะครับเราจะมาดูลักษณะง่ายๆครับกล้องเห็นไหมครับผมก็ค่อนข้างจะโอเคเห็นนะครับผมนะครับ เราจะมาดูว่าทั้งหมดนี่นะครับว่าจะมีตัวเมียตัวผู้กี่ตัวให้ดูลักษณะนะครับคร่าวๆนะครับพี่น้องนะคร่าวๆนะครับผมนะครับให้ดูคร่าวๆไว้นะครับว่าออกจากไข่มาเนี่ยจะเป็นตัวผู้ตัวเมีย นะครับบางคนก็ดูปลายปีกนะครับนะฮะปีกยาวปีกอะไรเนี่ย แต่เราจะมาดูลักษณะอะไรที่ที่มันจะมองง่ายที่สุดนะครับผม อ่ะลักษณะนะครับตัวแรก <coughs> เห็นในกลุ่มนี้นะฮะในกลุ่มนี้นะครับนะครับนะฮะมีกี่ตัวสาม หก เก้าตัวนะครับยังออกไม่หมดนะครับ นะ นะครับตัวแรก ดูลักษณะนะครับนี่คือตัวผู้ อ่ะดูลักษณะนะครับ ดูครับหลังใหญ่นะครับหลังใหญ่ดูนะฮะหลังใหญ่ลำคอใหญ่นะครับ รูปร่างจะใหญ่นะครับแข้งขาใหญ่ดูครับดูดูไม้กลมๆนะครับขามันจะกลมเท่าไม้ นี่คือออกใหม่ๆนะครับถ้าไก่ดูนะฮะนี่ออกใหม่ๆดูแข้งกลมไม่กลมให้ดูครับ จะไม่มีเหลี่ยมให้เห็นเลยดูนะครับนี่คือออกใหม่ๆนะครับถ้าไก่แข้งแบนยังไงก็แข้งแบนเสร็จนะครับเราก็มาดู ตัวนี้หนึ่งตัวแล้วตัวผู้อ่ะตัวผู้ ใส่ในกระป๋องไว้ก่อนนี่คือตัวผู้ ผู้เรามาดู ตัวผู้เสร็จ อ่ะอันนี้ตัวเมีย นะครับนี่คือตัวเมีย นะครับนี่ตัวเมีย ดูครับดูลักษณะตัวเมียตัวเมียนะครับจะตัวเล็กๆจะตัวเล็กกว่าตัวผู้นะครับ ตัวเมียจะมีลักษณะตัวเล็กกว่าตัวผู้ นะครับ นะครับ หัวเล็กตัวเล็กกว่าตัวผู้นะครับ ขาขาก็จะเล็กกว่าตัวผู้นี่คือตัวเมียใส่ไว้ก่อน นะครับ ไหนนี่มีตัวไหนอีก นะครับ อ่ะ นะครับนี่ก็จะดูนะครับมีตัวเมียกี่ตัว อ่าตัวเมียกี่ตัวครับเป็นตัวผู้เกือบทั้งหมดนะครับชุดนี้ นะครับตัวผู้เกือบทั้งหมด นะครับ ให้ดูลักษณะคร่าวๆไว้นะครับลักษณะครับเดี๋ยวดูครับดูให้ชัดเจนนะฮะ ดูให้ชัดเจนนี่คือตัวเมียตัวที่สองนะฮะ นี่คือตัวเมียตัวที่สองนะครับเปรียบเทียบตัวเมียกับตัวผู้ให้ดูนะครับ นะครับตัวเมียกับตัวผู้นี่ครับ ตัวเมียกับตัวผู้ดูหัวครับดูหัว นะครับดูหัว นะครับตัวเมียจะหัวเล็กกว่าตัวผู้ดูตัวผู้ตัวตัวใหญ่กว่าตัวเมียนะครับ นี่คือตัวเมียเก็บไว้ ตัวที่สองนะครับนอกอันนั้นจะเป็นตัวผู้ทั้งหมดดูแข้งขาเขานะครับ ตัวผู้นะครับ มันจะออกเดือยให้เห็นบางตัวนะครับบางตัวจะมีเดือยตัวไหนที่แรงเดือยนะครับนี่คือตัวผู้ทั้งหมดดูแข้งขานะครับ นี่คือตัวผู้ให้ดูแข้งขา ดูนะครับนี่ตัวผู้แข้งขาเขาจะใหญ่นะครับเขาจะใหญ่ลำตัวใหญ่นะครับป้องคอใหญ่นะครับแผ่นหลังใหญ่ดูครับ นี่คือแข้งหลังเห็นไหมครับ อ่ะดูชัดๆกันเลย ดูแข้งหลัง ให้ดูแข้งหน้า นี่ครับ นี่คือตัวผู้ นี่ครับ นี่ตัวผู้อ่านะครับ นะครับแล้วเราก็มาดูความพิเศษอ่าตัวเมียอีกตัวหนึ่งนี่คือตัวเมีย ตัวนี้จะเป็นตัวเมีย นะครับนี่ให้ดูตัวเมีย จะเป็นลักษณะแบบนี้ <coughs> หน้าเล็กๆหัวเล็กๆนะครับ นะครับนี่ตัวคือตัวเมียตัวเมียอีกตัวหนึ่งใส่ใส่ไว้นะครับ นะครับแล้วเราก็มาดูพิเศษของเขานะครับว่า ไก่เนี่ยมีเก้าตัวเนี่ย นะครับตัวเมียได้ไปแล้ว ตัวเมียสี่ตัว นะครับตัวเมียสี่ตัว ตัวผู้ห้าตัวนะครับ นะครับนี่ขนาดนี่ก็ยังไม่ยังไม่เดินนะครับยังไม่คลานนะครับแต่ก็เป็นตัวผู้นะครับ เรามาดูครับลักษณะพิเศษของเขา ว่าในหมดเนี่ยตัวเมียยังไม่ดูนะครับเราดูตัวผู้ เรามาดูว่าตัวไหน ที่มันจะมีพิเศษกับเขาที่สุดเรามาดู อ่าตัวนี้เกรดเดิมพันสูงนะครับมีเกรดเดิมพันสูงตัวนี้เดิมพันสูงแล้วครับ แข้งเต็มแข้งอิ่มมีอะไรบ้าง นะครับ อ๋อมีก้อยแตกก้อยแตกหนึ่งข้างมาดูข้างนี้บ้าง อ่า ครับ อ่าเกรดเดิมพันสูงทั้งสองข้างนะครับ นะครับแต่ตัวนี้นะครับ อ่ะให้ดูนะครับนี่คือเป็นไก่ใช้ได้ นะครับดูแข้งกลมแข้งอิ่มไหมครับให้ดูให้ดูจะจะ นี่คือออกจากไข่ยังเดินไม่แข็งแรงนะฮะ นะครับมันจะเห็นได้ชัดนะครับอ่านะพี่น้อง อ่ะให้ดูนะครับ ดูแข้ง อ่าเดี๋ยวนะครับมองเห็นไหมครับแข้งลูกไก่ ให้ดูแข้งนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวกล้องมองเห็นไหมครับมันอาจจะเล็กนิดนึง นี่ให้ดูแข้งลูกไก่ เห็นไหมครับ นะครับดูแข้งครับบัวหลังดูนะฮะ แข้งนูนอิ่มนะครับดูดูดูไก่นะฮะ นี่ครับกลมเป็นลำเทียนนะฮะแข้งกลมมากนะครับตัวนี้ ดูนะฮะนี่ฮะ อ่ะเก็บไว้ <coughs> มาดูตัวนี้มั่งมีเกล็ดอะไรบ้าง โอเคครับดูเกล็ดลำพันตัวนี้นะฮะ ดูข้างๆฮะมองเห็นไหมครับอาจจะมันเล็กเกิน นะครับสูงมากนะครับตัวนี้สูงกว่าตัวนู้นตัวเมื่อกี้อีกนะฮะ นะครับ อ่ามาดูมั่ง ฟ้ามีเกล็ดอะไรบ้างเกล็ดเดิมพันสูงแล้วตัวนี้ อ่าก้อยแตกก้อยแตกครับ ตัวนี้นะครับ ก้อยแตกข้างขวาหนึ่งข้างนะครับเกล็ดเดิมพันสูงนี่แข้งปลอดนะครับ อ่ามาดูตัวนี้บ้าง มาดูตัวนี้บ้างครับ แข้งสวยครับแข้งสวยแข้งสวย นี่ครับนี่ก็เกล็ดเดิมพันสูงนะครับดูนะครับมันอาจจะไม่เห็นนะครับ เห็นไหมครับ แข้งอิ่มแข้งกลมนะครับดูนะครับดูลูกไก่ผมนะครับ ดูครับแข้งกลมนะครับพี่น้องดูครับ นี่ครับ เกล็ดเดิมพันสูงนะครับ นะครับเกล็ดเดิมพันสูง ตัวนี้บ้าง มาดูตัวนี้บ้าง มาดูได้มีมีเกล็ดกากบาทดาวล้อมเดือนไหม เดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยวลูกอย่าดิ้นอย่าดิ้น นี่คือยังอ่อนๆอยู่นะครับ อ่าตัวนี้ ตัวนี้มีกำไลอยู่ข้างหนึ่งครับกำไลข้างขวาด้านบนนะฮะกำไลครับเกล็ดกำไลผ่ากลางนะครับนี่คือพิเศษกับเขาแล้วดูเกล็ดเดิมพัน อ่าเดี๋ยวดูตัวนี้มั่ง ไอ้ตัวนี้สูงตัวนี้นะฮะดูให้ดีๆครับ ครับนี่คือการดูเขาดูลูกไก่คร่าวๆนะฮะ นี่ครับนี่โคตรสูงนะตัวนี้พิเศษนะฮะ นะครับตัวนี้พิเศษ อ่า นะครับ เกล็ดเดิมพันสูงนะฮะ ตัวนี้เกล็ดพิเศษเกล็ดหมานเกล็ดหมานสูงนะฮะ อ้าวนี่จับไปตัวนี้ <coughs> โอ้โหเกล็ดเดิมพันสูงครับ คอกนี้เกล็ดเดิมพันสูงทุกตัวครับนะครับคอกนี้นะฮะ เกล็ดเดิมพันสูงทุกตัวก้อยแตกทุกตัวนะครับคอกนี้นะครับผมนะฮะแต่คอกนี้จะไม่มีดาวล้อมเดือนนะครับจะไม่มีเกล็ดกากบาทแต่เกล็ดเดิมพันสูงนะครับเกล็ดเดิมพันสูงนิ้วก้อยแตกตีเจ็บนะครับตีเจ็บนะครับพวกนี้นะครับ ดูนะฮะดูลูกไก่ผมนะครับนี่ อาจับปีกเอามันยังเล็กอยู่ครับเพิ่งหยอกอ่าจับปีกจับปีกยังเล็กออก นะฮะอ่า นะครับยังเล็กอยู่ยังเล็กอยู่ อ่ายังเล็กอยู่นะฮะตัวนี้มาดูตัวดำบ้าง ตัวดำ เฮ้ยดูตัวดำสิ ตัวดำจะพิเศษกับเขาไหม เดี๋ยวเพิ่งจะเพิ่งดิ้นดู นะครับมีเหน็บนอกข้างหนึ่งครับนี่ฮะเหน็บนอกข้างหนึ่งครับ นะครับ ด้านซ้ายนะฮะด้านซ้ายนะครับ เดี๋ยวดูเกล็ดเดิมพันนะครับ เกล็ดเดิมพันเลยเดือยครับสู้สามตัวนี้ไม่ได้ นี่ครับสู้สามตัวนี้ไม่ได้ คัดออกมาแล้วนะครับตัวผู้สี่ตัว นะครับตัวสี่จุดสี่ตัวนะครับ ตัวผู้สี่ตัวตัวนี้ตัวหนึ่งนะฮะเอามาใส่คือสามตัวนี้ สามตัวนี้คอกหนึ่งครับ ตัวผู้สี่ตัวคอกหนึ่งสามตัวนี้จะพิเศษกับเขาไอ้ตัวนั้นคือใช้ได้ไอ้พวกนี้เกรดเดิมพันสูงนะครับพี่น้อง อ่ะนี่คือเกรดเดิมพันเดิมพันสูงเราดูอย่างเงี้ยตั้งแต่ลูกไก่แล้วเราก็ mark mark หัวไว้ นะครับ เราเอาปากกาหรือใส่กำไล mark หัวไว้ว่าสามตัวนี้พิเศษไอ้พวกนี้จะเป็นไก่ชุดรองเนี่ยเห็นไหมครับ นี่ครับเก้าตัวนะครับเก้าตัว จะพิเศษจะพิเศษสุดสามตัวนี่ครับสามตัวนี้เรา mark หัวไว้แล้วสามารถเอาไปทดสอบตอนโตได้ครับพันธุกรรมของเราเป็นยังไงนะครับตัวไหนเก่งสุดเราสามารถเอาไปเก็บไปพ่อพันธุ์หนึ่งตัว นอกนั้นก็แบ่งให้ลูกค้าได้ นะครับแต่ถ้าลูกค้าอยากได้เราเพาะได้เราแบ่งให้ได้นะครับนี่คือครับทั้งหมดนะครับทั้งหมดเก้าตัวนะครับพิเศษสามตัว นี่ครับคัดมาแล้วพิเศษทั้งหมดสามตัวนอกจากนั้นจะเป็นไก่ที่ ใช้ได้ทั้งหมดครับมันคอกเดียวกัน แต่อันนี้จะพิเศษแค่สามตัวนี่ครับนะครับคอกหนึ่งไม่ใช่จะเก่งหมดทุกตัวนะครับ พี่น้องนะครับ ครับมันจะมีด้อยมีมีจะด้อยมีเหนือนะครับไอไอตัวไอสองไอสามตัวนี้จะเหนือ นะครับ จะเหนือกับเขาพี่น้องนะครับ ผมนี่คือการดูลูกไก่นะครับแข้งกลมนะครับแข้งกลมผมบอกเอาไม้ลูกชิ้นมาหรือเอาไม้กลมๆมาเทียบดูได้นะครับ นี่กลมจริงๆนะฮะ นะครับ นี่คือกลมนะครับ ผมบอกเลยไม่มีเหลี่ยมให้ดูเลย อ่านะครับนะครับ ดูนะครับจะติดเลือดงอนนะฮะหลังใหญ่นะครับ ดูแผ่นหลังใหญ่นะครับ ป้องคอใหญ่ดูนะครับ อ่าครับดูตานะครับ ตาจะสีตาจะสีขุ่นนะครับ ไม่ใช่ตาเหลืองนะครับ ตาสีปลาหมอดูตาขุ่นนะฮะ นะครับ ครับอ่ะ นะครับ ให้ดูเป็นกรณีนะครับ พี่น้องเอาไปคัด เอาไปคัดลูกไก่ของท่านนะครับ ผมนะครับ แล้วก็มักหัวไว้นะตอนตัวแล้วก็ทดสอบดูครับคลิปนี้ต้องสวัสดีครับ